เอ้าสวัสดีครับวันนี้ เที่ยวกับท็อปนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปทำอะไรไปดูกันเลยครับ ว่าผมเนี่ยจะพาทุกคนไปทำอะไรกันบ้างนะครับ บอกเลยว่าสนุกแน่นอนครับคลิปนี้นะครับ เราไปเพลิดเพลินกับกิจกรรมของผมนะครับ ไปกันเลยดีกว่าฮะเพื่อไม่ให้การเสียนาฬิกา นี่เราอยู่เมืองหนาวนะเห็นปะ มีต้นคริสต์มาสแบบว่ามีหิมะ แต่น้องร้อนแล้วเนี่ยเหงื่อไหลเต็มเลยเนี่ย
ร้อนดิพี่
นี่หนาวมากเลยนะมีหิมะแล้วเนี่ยใกล้หิมะหน่อยไหมได้แล้วครับที่ทำหิมะไม่ใช่ที่ทำสร้อยข้อมือ เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังว่าเมื่อกี้พี่ผิดเองเพราะว่าพี่ไปเล่นกล้องนี้ แล้วขาพี่แม่งยื่นออกมาไปสะดุดขาเขา เพลงนี้ขึ้นเลยจังหวะตกหลุมรัก
จังหวะตกลมรักเป็นอย่างนี้
<laughs> ไปก็มาฮะขึ้นชั้น2เดี๋ยวพี่จะพาไปดิร้อยลูกเอ้ยร้อยกำไร ร้อยเสร็จก็ขายต่อเป็น100 บาท ข้างในเย็นๆไม่ให้ทำนู่นนั่งข้างนอกร้อนๆข้างในแอร์มา5-6 ตัวไม่ให้ผมทำ อันนี้นะครับเราก็จะร้อยลูกปัดนะใครที่ชอบร้อยลูกปัดหรือว่าวาดรูปนะครับผมแนะนำที่นี่เลยนะครับแต่ไม่ต้องมานั่งที่เดียวกับผมนะข้างในแอร์5 ตัวนะข้างนอกนี่คือแอร์ธรรมชาตินะแต่ถ้าใครที่ชอบลมเย็นๆตอนบ่ายๆผมแนะนำเลยครับวิวสวยๆต้องที่นี่เลยนะแล้วก็มานั่งตรงที่ผมนะแต่คุณต้องระวังนิดนึงนะลูกปัดคุณอาจจะตกน้ำหรือตกคลองได้นะครับก็ต้องระวังนิดดีนะผมตกไปแล้วหนึ่งอันเดี๋ยวจะให้น้องๆเนี่ยไปเอาเพิ่มเพราะว่าผมเอามาไม่น่าพอผมละเสี่ยวมากเลยของในกระเป๋าเยอะด้วยดิ <laughs> ตกมาไม่คุ้มนะอันนี้นะครับเขาทำช่องตรงนี้ว่างๆไว้เพื่ออะไรรู้ไหม เราเมื่อยไงเวลาเรานั่งอย่างเงี้ยมันเมื่อยใช่ไหมเราก็ต้องหย่อนขาเราจะได้แบบ feel แบบอย่างเงี้ยได้เข้าใจไหมเราก็ทำไปชิลๆดูเรือไปเรื่อยๆนะครับนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับใครที่ยังไม่รู้จักนะที่นี่นะตลาดน้ำบางคลองหลวงนะครับแถวภาษีเจริญนะบอกเลยว่าบรรยากาศดี ของกินอร่อยครับ เอาจริงพูดมาเยอะแล้วยังไม่ได้ร้อยเลยเนี่ยคือเขาให้มาร้อยลูกปัดนะแต่ยังไม่ได้ร้อยสักอันเลยเนี่ยนี่นะครับอันแรกของผม เอาจริงบ้าผมอยากกระซิบนิดนึงไม่ได้กระซิบหรอกผมบอกตอนนี้เลยบอกเลย คนที่อยู่หลังกล้องทุกคนนะครับงานศิลปะเนี่ยมันไม่ใช่ทางของผมถ้าคุณรู้จักผมเนี่ยหรือติดตามผลงานของผมมาเนี่ยงานศิลปะเนี่ยมันไม่ใช่ทาง แต่ว่าอันนี้คือ challenge ผมใช่ไหมเอาผมมาทำงานศิลปะเป็น challenge ผมนะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะออกแบบกำไลได้สวยที่สุดแค่ไหน เฮ้ยไก่ย่างกินเปล่า ถ้าเรากระโดดลงไปซื้อเนี่ยพี่จะเลี้ยง ถ้าเรากระโดดลงไปซื้อตอนนี้พี่จะเลี้ยง มีใครหรือเปล่าไม่สงสัยไม่มีใครกินไก่ ไปทำต่อดีกว่า นี่นะครับเราคือการเรียบเรียงนะครับเนี่ยที่ผมเลือกมาเห็นไหมผมเลือกมาจากการไล่สีนะผมเน้นแต่สีอ่อนแล้วตัดด้วยสีเข้มนิดนึงแล้วเติมด้วยความหรูหราของตัวสีเงินนิดนึงนะครับบอกเลยว่าลูกปัดเนี้ย10,000ก็ซื้อไม่ได้บอกเลยมี10,000ก็ซื้อไม่ได้เพราะอะไรเพราะผมขายไป
เพราะอะไร
2,000 แล้ว อ๋อขอโทษทีนะครับเมื่อกี้มีคนมาบอกว่าให้พี่ตากล้องช่วยคุยกับผมด้วยพอดีพี่ตากล้องผมเป็น introvert ฮะไม่ค่อยคุยกับใครน่าเจอหน้าผมอะตอนเขาสอนภาษาอีสานผมนะโอ้คุยแจ๋วเลยเจอหน้านี่คุยกับผมอยู่2 คำกินข้าวแล้ว บ่ได้กิน
อืม
เออ เนอ
อืม
บ่ได้กินเป็นไงเห็นไหมเราพูดอีสานเราก็จะมีติวเตอร์อยู่หลังกล้องนะเข้าใจบอ
แมน
แมนแมนอีหลี
แมนอีหลี
สวยขนาดเอ้ยงามแท้งามแท้ลูกปัดงามแท้ ขายไอรอรอเด้อ
ไอ้รออยู่แล้วไอ้ไหนก็รอ
ขายให้รอเด้อบ่รอลบพุดออกซะ ตอนนี้เรารอลูกปัดเสร็จเรียบร้อยนะครับสวยงามลำแท้เปิดประมูลอยู่ที่เปิดประมูลนะครับตอนนี้อยู่ที่100นะครับ1แบงค์เทาไม่มีทอนนะครับประมูลอยู่ที่1แบงค์เทาไม่มีทอนนะครับใครที่สนใจก็ inbox มานะครับถ้าช้ากว่านี้2แบงค์เทาอาจจะไม่มีทอนนะครับช้าหมดอดนะครับอันนี้มีแค่อันเดียวในโลกนะย้ำอันเดียวในโลก ในประเทศไทยอันเดียวในโลกนะครับเดี๋ยวเราไปให้พี่เขาผูกข้อมือดีกว่าครับเอ้ยผูกปมเพื่อที่จะเป็นข้อมือนะครับไปกันฮะ อันนี้เราจะเล่นแบบจิตวิทยานะ
ไปเสริมเลย
ถ้าไหนมันดูดขึ้นมาเราจะเอานั้น
มันไม่ใช่แม่เหล็ก
เป็นถั่วแดงเลย โอ้ไม่เข้ากันเลย นอกจากเราได้รอยลูกปัดแล้วนะ มันยังได้แปลงร่างด้วย และนี่นะครับคือกิจกรรมของวัยคนใกล้30เขาทำกัน ตามผู้ใหญ่มาหมาไม่กัดแต่ถ้าตามพี่บอกเลยว่า ทั้งหมาทั้งเด็กทั้งอะไรไม่มีใครทำอะไรเราได้ งงไหมเพราะอะไร
เพราะอะไร
พี่ก็ไม่รู้พี่ก็พูดไปเรื่อยอ่ะแฮ่ อันนี้เหมือนเกาหลีเลยอะ ที่แบบว่าคนเขาจะมาเขียนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มาสลักอะเหมือนเกาหลีเลยอะแต่นี่ประเทศไทยไงผมก็เพิ่งรู้ว่าประเทศไทยมีแบบนี้ด้วยครั้งแรกเหมือนกัน ซึ่งน้องเขาบอกว่าที่นี่คือ signature ในการให้อาหารปลาแต่ผมว่าเวลาเนี้ยไม่ค่อยเหมาะให้อาหารเท่าไหร่
แดดร้อนมาก
<laughs> เพราะอะไรรู้ไหมฮะพระอาทิตย์ส่องหัวมา
แดดร้อนมาก
<laughs> ไม่รู้ว่าให้ไปเนี่ยเราจะจิตใจเราจะผ่องใสหรือเปล่าผมว่าช่วงเย็นๆเนี่ยน่าจะเหมาะสักประมาณ4 โมง 5 โมงอ่ะวิวน่าจะดีแล้วก็ลมเย็นๆปลาตัวใหญ่อยู่นะผมที่ผมเห็นเนี่ย ให้อาหารนกได้ป่ะเนี่ย
อาจจะ
ไม่น่าได้ละ โยนปุ๊บนกกลัวอุ้ยใครมาทิ้งขยะเนี่ยไม่ควรทำนะไม้ติมเนี่ยไม่ควรทำนะ ไม่ควรทำไม่ควรทำต้องเก็บไปทิ้ง
เขาคอมเมนต์ทางบ้านถามมาว่าอาหารปลารสชาติอะไรคะ
กินได้ปะ
ชิมดูครับ
อาจจะได้มั้งคะ
ไหนพี่
ปลากินได้พี่ก็ต้องกินได้ค่ะ
โอ้โหอย่าเลยไม่กรอบเลยเมื่อกี้กัดเข้าไปคือเหนียวอยู่นะ <laughs> คำแรกยังไม่ทันเคี้ยวเลยรู้แล้วว่ามีความเหนียวอ่ะง่ายๆอ่ะไม่ต้องเคี้ยวอ่ะดูนะ อ่ะ
กรอบอยู่
อ่ะ อ่ะ กรอบไหมอ่ะเปลี่ยนที่ละลมปะโอ้โหลมเย็นสบายไปยืนทำอะไรกลางสะพานตั้งนาน
ไม่เราต้องอาบแดดบ้างไงคะผิวจะได้ดี
อาบทุกวันเลยไม่อาบดีกว่าเนี่ยมีปลาเหมือนกันให้สบายมีที่นั่งอีกไปยืนตากแดด
คือปลาตรงนี้อิ่มแล้วแต่ตรงนู้นยังหิวอยู่
อ๋อไม่เป็นไรมันก็ว่ายมา คือเขาโกรธอะไรผมอ่ะเหมือนเขาแค้นอ่ะเขาเหมือนแบบว่าเอาผมไปยืนแป๊บนึงแล้วก็บอกพี่คะมีที่ร่มนะ มานั่งนี้ได้คือให้ผมยืนประมาณ5 ถึง 10 นาทีอ่ะแล้วค่อยบอกว่าพี่คะมีที่ร่มนะมาให้ตรงนี้ก็ได้เนี่ยเพิ่งพาผมมา แค้นอะไรผมปะ เวลาการให้อาหารปลาคนแรกเนี่ยคิดว่าพระเอกเป็นพระเอก MV เขาก็จะให้แบบนี้ อันนี้คือพระเอก MV แต่ถ้าเป็นผมให้อาหารปลาผมจะให้แบบว่าอย่างนี้เป็นก้อนแล้วก็โยนลงไปเลยทีเดียว เนี่ย เราก็จะมีคนอีกประเภทหนึ่งประเภทขี้เกียจคือแบบเน้นเข้าร่วมแต่ไม่เน้น feel ก็คือเขาจะให้อย่างนี้เลย อันนี้คือประเภทขี้เกียจคือเน้นแบบทีเดียวแต่ว่าข้อเสียคือเวลาปลาเขามารวมกันอย่างเงี้ยเห็นป่ะมันจะดีดน้ำอาจจะโดนหน้าเราได้เนี่ยถ่ายไว้ถ่ายไว้เห็นไหม
เปียกหมด
เอาละครับระหว่างที่เราให้อาหารปลาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปวาดรูประบายสีกันเนี่ยบอกเลยว่าอย่างที่บอกว่างานศิลปะไม่ใช่ทางผมแต่เขาก็จับมาให้ผมจำทำบ่อยมากเลยงานศิลป์เนี่ยเดี๋ยวก็รอดูนะว่ามันจะเป็นยังไงเฮ้ยแต่ผมชอบนี้เดี๋ยวพาไปดูชอบมากเลยผมอยากถ่ายรูปเขามากนี่เลยเรื่องผมโคตรเท่อะใครหล่อกัน
พี่ก็น่าจะรู้อยู่
เออเนี่ยรู้อยู่นะไอ้หนุ่มนี่อ่ะ
ว่าคนนี้หล่อกว่า
เอาอ่ะผมบอกเลยที่นี่ครบจริงนะใครมาได้นะผมเคยบอกใช่ไหม ตั้งแต่เราลบปัดนะว่างานศิลปะไม่ใช่งานของผมคุณก็ยังให้ผมวาดรูปอีกเดี๋ยวรอดูกันว่าฝีมือผมอ่ะจึ้งแค่ไหน อันเนี้ยถ้าเปิดประมูลอ่ะ1แบงค์แดงไม่มีทอนแต่ถ้าผมวาดเสร็จเช็ค2ใบก็อาจจะยังไม่พอโดเรมอนเดี๋ยวมาแน่ โอเคเสร็จแล้ว นี่ครับ ผลงาน ผ่านไหมผ่านไหม เย้ผ่านไหมฮะ
สวยมาก เก่งมาก
ผมว่าเนี่ยผมตั้งใจวาดเลยนะต้นมะพร้าวเห็นไหมกลีบใบแล้วก็มีลูกด้วยผมบอกเลยว่าอันนี้ผมได้มาจาก inspire มาจากตอนเด็กๆที่ผมเคยเรียนศิลปะแต่ว่าพอเราโตขึ้นมาเนี่ยเราก็ต่อยอดเพิ่มความสวยขึ้นมาในแบบ detail ต่างๆแล้วก็การเก็บสีต่างๆให้มันดูละเอียดเรียบร้อยมากขึ้นนะครับถ้าใครชอบลูกนี้ก็เปิดประมูลนะตอนแรกที่หน้าเปล่าๆเนี่ย หนึ่งแบงค์แดงไม่มีทอนตอนนี้ขยับเป็น1แบงค์เทาไม่มีทอนแล้วนะครับถ้าช้ากว่านี้อาจจะขยับเป็น 3-4 แบงค์เทาไม่มีทอนแล้วนะถ้าสนใจก็ inbox มานะครับเอาละนะครับถ้าใครอยากรู้ขั้นตอนการวาดผมเป็นยังไงนะครับว่าผมลงสียังไง detail การวาดการคิดมันเป็นยังไงนะครับบอกให้น้องเขาตัดลงไปใน behind the scene นะครับก็ถ้าดูคลิปจบก็คอมเมนต์มานะครับว่าขั้นตอนของผมเนี่ยมันถูกใจทุกคนหรือเปล่าแล้วก็มันเป็น inspire ให้หลายๆคนหรือเปล่านะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อคนที่ชอบงานศิลปะนะครับ แล้วเจอกันก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในวันนี้นะครับก็ใครที่เบื่อๆอะไรก็เปิดคลิปผมดูนะครับเผื่อคำพูดหรือการเล่นอะไรของผมเนี่ยเรือมาแล้วครับหวังว่าจะมีความสุขนะครับก่อนเรือจะมานะครับลาก่อนนะครับบ๊ายบาย ให้ฟังเสียงเรือให้ฟังเสียงเรือ เผื่อทุกคนจะมีความสุขเพราะจากการฟังเสียงเรือ เป็นไงฮะ เพราะว่าเสียงผมปะถ้าระหว่างเสียงเรือกับเสียงผมเลือกฟังเสียงอะไร บอกผมด้วยนะครับแล้วผมจะเอาไปปรับปรุงถ้าบอกว่าเลือกเสียงเรือผมจะไม่หัดทำเสียงเรือแต่ถ้าบอกเลือกเสียงผมผมก็จะพูดอย่างเงี้ยแหละฮะ แล้วมาดูกันว่าคนจะชอบเสียงไหนแต่ผมอะชอบเสียงหัวใจนะครับนี่ <laughs> บ๊ายบาย
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเหรอเสร็จยังน้อง เย้มาได้เวลาแล้ว จัดไปผลงานพี่เอง เป็นไง สวยอยู่สวยอยู่แต่ถ้าพี่ทำมันสวยกว่านี้ อันนี้คือพี่ให้เราโชว์ฝีมือใช่ไหมนะ พี่ตรวจงานถือว่าพี่ให้คะแนนนะเต็ม10พี่ก็ให้ประมาณ 7.5 แต่พี่ให้คะแนนความพยายามนะพี่ให้10เลยก็ได้ แต่พี่ขอลงลายเซ็นพี่ไว้ได้ไหม สิ่งที่หนูทำมาเนี่ยพี่จะทำหนูเละหรือเปล่า